กลองรุ่นใหม่จาก Play Drumsboy ที่กำลังจะเข้าไทยเร็วๆนี้ เป็นรุ่น XF ทำด้วยไม้เมเปิลทั้งหมด แล้วได้กลองแบบสิบหลักด้วยนะ ดูกระเดื่องกระเดื่องเป็นแบบสิบหลัก เป็นขอบไม้ก็ขอบเมเปิลดูหนังกลอง ตัวเนี้ยมาด้วยทอมขนาด สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว snare สิบสี่ นิ้ว floor tom สิบหก นิ้ว แล้ว bass drum เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว เป็นชุดใหญ่แบบนี้มาพร้อมด้วยฮาร์ดแวร์แบบครบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวขาที่เป็นขาแขวนทองเป็นแบบนี้เลยใหญ่ๆหนาๆแข็งแรงเหมือนเดิมจาก Play Drumsboy ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงและความคุ้มค่า มีขาฉาบให้มีฮาร์ดแวร์ให้ครบอะไหล่ตัวทองเนี่ยจะเป็นแต่ขอบทองทั้งหมดอะไหล่สีทองทั้งหมด แล้วก็ขอบเนี่ยค่อนข้างหนางุ้มลงไปชั้นหนึ่งด้วยนะ หนามากๆ ใหญ่มากๆ เป็นแบบนี้ทุกใบไม่ว่าจะเป็นตัว snare หรือว่าตัวคอทองนี่แล้วก็มาดูตัว snare ก็จะมีโลโก้นี่โลโก้มีรุ่นบอกหนังเป็นสองชั้นทั้งหมดหนังมาดีขาแข็งแรงอีกแล้วขา snare แข็งแรงมากนี่แล้วก็ตัวขา hi-hat ดูดูความแข็งแรงของเขาขา hi-hat เป็นโซ่คู่นี่ แล้วก็ปรับหน่วงได้ ปรับหน่วงได้เลย รอติดตามได้เลยกับชุดนี้ Play Drumsboy รุ่น XF ที่กำลังจะเข้าไทยในเร็วๆนี้ ตอนนี้มาแสดงอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ราคาน่าจะเปิดตัวอยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แค่นั้นเอง ถ้าใครสนใจก็สามารถจับจองกันไว้ก่อนได้เลย เข้าไทยน่าจะช่วงประมาณเดือนหน้า